สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube จากคลิปที่ผ่านมานะคะที่พี่นี ลงไปว่าหลังจาก เรา หลัง หลังจากที่พี่นีไปให้ยาครั้งที่ห้านะคะ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะคะทุกคนแล้วก็ เขาฉีดวัคซีนให้พี่นีอีกสองกษัตริย์นะคะสองแขนนะคะ คือยาตรงนี้กับตรงนี้นะคะที่พี่นีมาพูดถึงอาการเนาะ อาการเอ่อ หลังจากนั้นเนาะอาการเจ็บป่วยของพี่นีเนาะอาการที่มัน ป่วยนะคะเรา เราไม่ได้ลำบากนะคะที่เราสู้กับอาการปวดนะคะ แค่พี่นีมาพูดว่า ทำไมเออ เรา แปลกใจนะคะว่าหมอสั่งเนาะให้ฉีดวัคซีน เอ่อสองกษัตริย์นะเพราะหนึ่งกษัตริย์เราก็บางที เราก็จะเกิดอาการ อักเสบแล้วก็ไข้ขึ้นนะคะทุกคนทุกวัคซีนที่พี่นีฉีดมานะคะ แล้วนี้ให้สองครั้งนะคะอันนี้พี่นีมาเล่าอาการให้ เอฟ ซี ของพี่นีฟังเนาะ ว่าทำไมเนาะแต่คลิปนี้พี่นีอยากจะลุกขึ้นมาพูดว่าพี่นีไม่ได้ลำบากนะคะไม่ได้ลำบากนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรเพียงแต่ว่าอาการเจ็บป่วยโรคเส้นโรคกระดูกของเราโรค เพราะว่า ถ้า เอฟ ซี เก่าๆที่ติดตามพี่นีจะรู้นะคะ จะรู้ดีว่าพี่นี เป็นยังไงเนาะ บางคนฟังแบบเห็นใจบางคนฟังแบบ ทุเรศนะคะอันนี้พี่นีก็แล้วแต่ใครจะคิดนะคะแล้วแต่นะคะ การที่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะคอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมไม่กลับเมืองไทยเนาะเออนี้ดีนะคะพี่นีก็จะมาบอกว่า เราอายุเยอะแล้วนะคะเราอายุเยอะเราก็ ถากถางชีวิตลำบากมาเยอะนะคะอยู่เมืองไทยนะคะทุกคน ลำบากเนาะ เราก็เป็นคนจนเนาะ แล้วเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราก็ไม่ได้ไม่ว่าจะมีชีวิตลำบากนะทุกคนคนที่อยู่ต่างประเทศ คนมีอายุคนแก่นี่เขาก็จะมี ค่าเขามีเอ่ออะไรล่ะ ให้ดีนะคะทุกคนแล้วแต่หลักการงานคนจะเท่าไหร่เนาะ เขาดูแลเราดีนะค่าประกันหมอค่าจ่ายหมอเราก็อาการโรคของพี่นีนี่ใช้เงินเยอะนะคะทุกคน ใช้การรักษาเยอะนะคะทุกคนพี่นีจะพูดให้ฟังว่าแต่ละหนึ่งครั้งนี่แพงมาก แล้วสมมติว่าเราป่วยอย่างนี้เราแบกสังขารไปเมืองไทย เราจะไปวิ่งหาหมอยังไงล่ะคะคุณคะ อันนี้ที่พี่นีพูดว่าอยากโดนนวดนะคะอยากนวดก็คือว่าการนวดแต่ละหนึ่งครั้งนะคะมันใช้เงินนะคะชั่วโมงหนึ่งนะคะชั่วโมงหนึ่งก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแฟรงค์นะคะทุกคน แล้วนวดชั่วโมงหนึ่งมันก็นวดมวดนวดไม่ออกหรอกค่ะคนเป็นโรคเส้นเนาะ อันนี้ที่พี่นีพูดเนาะว่าอยากโดนนวดเนาะ แล้วก็ ไม่มีคนไปซื้อของซื้ออะไรให้นะคะทุกคนแต่สมมติว่าพี่นี จะขอรัฐบาลเขาให้มีคนมาดูแลพี่นีในการซื้อกับข้าว ทำความสะอาดบ้านดูแลพี่นีก็ขอได้นะคะคุณแต่พี่นีไม่อยากที่จะไปรบกวนเขามากกว่านั้นคือเราสามารถทำอะไรได้เราก็จะทำนะคะทุกคน คือ เราอยู่ต่างประเทศนะคะเราอยู่เมืองหนาวนะคะมันก็จะลำบากเรื่องอากาศหนาวนะคะอากาศหนาว แต่จะจะให้เลือกตอนบั้นปลายตอนแก่ไปใช้ชีวิตทางเมืองไทยพี่นีก็คงไม่ไปนะคะเพราะว่า พ่อแม่ก็ตายหมดนะคะพี่น้องก็แก่เท่ากันหมดนะคะเราจะไปพึ่งลูกพึ่งหลาน เขาก็คงไม่มาหันมามองเราเนาะอยู่ที่นี่เราเจ็บเราป่วยยังไงถึงยังไงก็จะ ยังมีคนมาดูแลนะมันเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ถ้าเกิดเราขอนะคะอันนี้เราอาการมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะทุกคนมันไม่ได้ลำบาก และอีกอย่างการอยู่ที่ นี่นะคะ ทุกอย่างมันบีบเรานะคะมันบีบไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคุณต้องรู้จักกินจักใช้นะคะคุณคุณก็ไปฟุ่มเฟือย ที่ฟุ่มเฟือยกันมากๆที่มีหนี้มีสินมีอะไรเยอะผ่อนนู่นผ่อนนี่กับการฟุ่มเฟือยนะคะคุณ อันนี้เราจะไม่พูดถึงคนอื่นนะคะเรามาพูดถึง พี่นีนะคะ ตัวของพี่นีนะคะทุกคนเราคือเรา อยู่ เขาให้เรามาจ่ายค่าบ้านค่าบินค่าอะไรเราก็จะมีกิน แต่ว่าประกันเขาจ่ายหมดนะคะค่าหมอกระดูกหมออะไรนี่ประกันจ่ายหมดนะคะแต่อย่างเดียวที่ไม่จ่ายนะคะก็คือ นวดนะคะไปนวดแผนไทยเราคือเขาไม่จ่าย มันถ้าเราไม่มีประกันพิเศษนะคะทุกคนที่พี่ณีพูดคลิปที่ผ่านมาคืออยากนวดอยากโดนนวดรักษาให้ถูก ถูกจุด แต่ที่พี่ณีรักษาพี่ณีก็มีโรคประจำตัวของพี่ณีนะคะทุกคน คนไหนที่ไม่มีโรคก็คือลาภอันประเสริฐนะบางคนนะให้รวยล้นฟ้านะ ก็ ไม่สามารถที่จะซื้ออาการเจ็บป่วยของตัวเองได้มันก็จะเป็นอาการของคนที่เจ็บป่วย พี่นีก็ได้มาพูดว่าพี่นีต่อสู้ กับอาการเจ็บปวดนะคะมันทรมานนะคะก็แค่ลุกขึ้นมาพูดแต่ไม่ได้ถึงกับลำบากที่จะต้องขี่เครื่องบินไปเมืองไทยนะคะ กลับไปอยู่เมืองไทยไปให้ลูกหลานเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันไม่คงไม่มีหรอกค่ะทุกคนมีใครบ้างไหมเนี่ยที่มีลูกมีหลานมีพี่มีน้องคอยเช็ดขี้ให้ คอยให้เงินให้ทองใช้นะคะทุกคน อันนี้ก็มาพูดนะคะเผื่อใครผ่านมา ฟังคลิปพี่นีแล้วก็ เกิดสมเพชเวทนานะคะทุกคนมีคนที่น่าสมเพชมากกว่านี้นะคะที่ ที่แก่เฒ่ามาไม่มีคนดูแลนะคะอันนี้เราก็แค่พูดว่าเด็ก ลูกฝรั่งจะให้เขามาบีบมานวด ไม่ว่าลูกไทยลูกอะไรมันก็ไม่ ไม่นวดนะคะมันไม่ได้ลำบากนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าคนไม่สบายมันจะต้องลำบากนะคะ คือคนไม่สบายนะคะเราต่อสู้กับโรคนะคะเราก็พยายามที่จะรักษาตัวเพราะว่าการที่พี่นีรักษาตัว มีหมอ ดีๆนะคะรักษาตัว สมมติว่าเราไปอยู่เมืองไทยนะคะเราก็แค่มีบัตรสามสิบนะคะ ไปรักษา ก็โรงพยาบาลถ้าคุณอยากจะไปอยู่โรงพยาบาลหรูๆคุณก็ต้องเสียเงินเยอะแต่อย่างของพี่นีอยู่ตรงนี้ ไม่เลือกนะคะไม่เลือกโรงพยาบาลนะคะแล้วแต่ว่าเรามีอาการยังไงจะส่งเราไปทางไหนคือนี่เรา อยู่ตรงนี้นะคะจุดที่คนอยู่ต่างประเทศนะคะและอีกอย่างพี่นีมาอยู่ที่นี่นานแล้วนะคะเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะ ก็ขอตายตรงนี้แหละค่ะขออยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าการที่ว่า เราจะไปเมืองไทยนะคะ ซื้อตั๋วเครื่องบินหมดไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องเอาเงินไปใช้ตรงนู้นอีกนะคะทุกคน คือว่า ไม่ใช่ว่าจะลำบากนะคะอยากจะมาพูดคลิปนี้นะว่าการที่เราอยู่ต่างประเทศไม่ได้ลำบากนะคะ คือว่าคนที่เขา มีแรงเขาก็ทำงานกันค่ะเขามีเงินเดือนกันนะคะเขาก็มีอย่างคนแก่เนาะคนมีอายุแล้วมัน ก็อยู่พอเพียงนะคะอยู่พอเพียงไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเงินที่จะจ่ายตรงนู้นจ่ายตรงนี้คุณเลือกไปนวด กว่าเลือกกินนะคะมันอาจจะนวดได้นะคะเดือนละครั้งครึ่งครั้งแล้วแต่เดือน เดือนละครั้งสองครั้งอาจจะนวดได้แต่คุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณมีอะไรนะคะ เพราะว่าพี่นี ก็แค่ลุกขึ้นมาพูดคลิปที่แล้วเนาะยังไงก็ขอคนที่เข้าใจพี่นีก็เข้าใจนะคะถ้าคนไม่เข้าใจนะคะก็ คนที่ลุกขึ้นมาทำคลิปเยอะแยะนะคะในชีวิตในต่างแดนนะคนที่เขามีความสุขเขาก็สุขกันนะคะ คนที่เขาทุกข์ก็ทุกข์กันมีเยอะนะคะคนที่แต่เขาไม่ได้ลำบากเหมือนก็ไปเก็บถังขยะถุงขยะนะคะ ตามคุ้ยเขี่ยขยะนะคะที่เอามา ค่าครองชีพเหมือนคนแก่นะคะอันนี้เราไม่ได้ดูถูกนะคะคือว่าคนประเทศนี้เขาก็ดูแลคนของเขาดีนะคะทุกคน อันนี้ก็คือที่จะมาพูดให้ฟังนะว่า สำหรับคนป่วยนะคะคนป่วยนะคะไม่ใช่ว่าลำบากนะคะมันลำบากแน่นอนสำหรับถ้าเราร่างกายเราป่วยเจ็บป่วย เราทำอะไรไม่ได้นะเราปวดเราเจ็บเราไม่สบายเราก็จะต้องลำบาก ไม่ว่าคนรวยหรือไม่รวยนะคะถ้าร่างกาย เจ็บป่วยนะต้องสู้กับโรคนู้นโรคนี้เราก็ พยายามหานะคะหา หมอเขาก็หาวิทุกวิถีทางที่จะรักษาพี่นี ก็อย่างที่ว่าหมอเขาก็ไม่ได้จะเก่งเกินไปเขาก็สันนิษฐานว่าคุณเป็นโรคนู้นโรคนี้เขาก็ตรวจดูแล้ว ว่าคุณ เป็นอะไรนะคะแต่การที่จะเอายามารัก ไม่ใช่ว่าหมอไม่เก่งนะหมอเก่งพูดผิดนะหมอทุกคนเก่งนะ ที่สามารถหาโรคให้เราได้นะคะ เออเจอนะคะโดยที่ว่าไม่เพาะแต่การที่ว่าจะหายามารักษาเราอันนี้พี่นี่อยากสื่อสารนะ หายามารักษาเราหมอเขาก็จะต้อง พยายามเนาะ มันก็ให้ยาเราเมื่อเรา รู้ว่า ดี เขาก็จะให้ต่อไปถ้ามันไม่ดีเขาก็จะหาตัวใหม่นะคะนี่คือหมอนะคะ แล้วก็การที่ฉีดวัคซีนที่มันเจ็บนะคะมันเจ็บมันก็เป็นธรรมดาไม่ว่าวัคซีนอะไรนะคะเราก็จะมีไข้นะ แล้วแต่ภูมิต้านทานของคนเนาะ เขา พี่นี่ก็แค่ลุกขึ้นมาพูด ใน ฐานะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันหนึ่งพี่นีจะลุกขึ้นมา เพราะไม่ว่าอยู่ประเทศไทยอยู่ที่ประเทศสวิตหรือประเทศไหนนะคะ ยุโรปอยู่ที่ไหนนะทุกคนต้องทำงานนะ ทำงานเยอะด้วยนะคะแล้วก็มีเงินนะก็มีเงินก็ต้องรู้จักใช้จักกินนะ เพราะว่าบ้านที่นี่เราหิวอะไรเราต้องซื้อทำกินเองมันไม่มีร้านขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะกินดะนะกินกินดะนะเห็นอะไรผ่านมาก็กินเนาะกินกินหมดเนาะ บ้านไม่ต้องเช่าข้าว อะไรไม่ต้องซื้ออะไรก็ไม่รู้นะ ก็เลยอยากพูดให้ฟังว่า แต่จะให้เลือกไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยกับชีวิตอยู่ต่างประเทศ พี่นีก็ขอเลือกอยู่ที่ต่างประเทศนะเมืองไทยเราก็กลับไปเที่ยวของเราเนาะเพราะว่าเรา อยู่ที่นี่มานานแล้วเนาะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่มันจะผูกพันมากมายขนาดนั้นเนาะที่ประเทศไทยเนาะมันก็ เป็น เราก็รักประเทศไทยนะไม่ใช่ไม่ว่าไม่รักนะแต่เพียงแต่ว่า ทำไมไม่หอบเสื่อหอบหมอนไปตายที่ประเทศไทยเนาะก็คงไม่ไปเนาะ เพราะอยู่ที่นี่เนาะ ถ้าสมมติว่า เราตายนะคะ เขาก็ทำศพให้เราเผาเลยนะคะ เผา แต่อยู่เมืองไทยเนี่ยสมมติว่า จะนิมนต์พระก็ต้องเสียค่าพระค่าสวดนะคะทุกคน แล้วแต่เขาจะมีโครงการอะไรตามบ้านนอกเขาก็จะมีโครงการอะไรเนาะ บางคนไม่มีค่าโครงการอะไรก็ตายก็จะต้องเสียค่าเผาเนาะบนเมรุเนาะต้องเสียค่าเผาเป็นหมื่นนะคะทุกคน เราก็ไม่ต้องไปทำความเดือดร้อนนะเรายังไม่รวย <laughs> ก็ขอขอตายอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ